สวัสดีครับ ผม Dusit ครับ วันนี้พอดีผม มาใช้ AI ในการช่วยเขียนบทความ ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คือทำ WordPress เพื่อที่จะเขียนบทความแล้วก็ทำ Affiliate ที่จะหารายได้กับมัน แบบยั่งยืน ผมจะเขียนบทความวันนี้ก็คือ บทความเกี่ยวกับ WordPress ผมก็เริ่มจาก ให้ ChatGPT เขียน 10 บทความเกี่ยวกับ WordPress เพื่อเขียนบล็อก อันนี้ผมทำไปแล้ว หลายหัวข้อแล้ว แล้วคิดขึ้นได้ว่าบันทึกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่า มันก็น่าจะมีประโยชน์บ้าง ผมก็ให้เขียนบทความให้ ChatGPT เขียนบทความมา 10 หัวข้อ 10 บทความให้ผม ChatGPT ก็จะเจนมาให้ก็คือมันจะบอกว่าแนวทางการเขียนบทความเกี่ยวกับ WordPress สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทตามความต้องการ อันแรกบอกว่าบทความพื้นฐาน อันนี้ผมทำไว้บ้างแล้วที่เกี่ยวกับพื้นฐาน WordPress อาจจะมาทำอีกทีนึงให้ละเอียดมากขึ้นและให้เป็นเรื่องเดียวที่พื้นฐานทั้งหมดผมมาสนใจอันที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับธีมเลือกและการปรับแต่งธีม WordPress แล้วก็อันที่ 3 เกี่ยวกับ ปลั๊กอิน WordPress ที่ควรมี อันที่ 4 เทคนิคการใช้ WordPress อันเนี้ยผมก็จะเก็บไว้ในครั้งต่อไปว่าจะทำบทความพวกนี้ ผมก็จะก๊อปทั้งหมดนี้ไปก่อน 10 เรื่องเนี่ยจะก๊อปไปทั้งหมดว่าเอาไว้เป็นไอเดียในการเขียนบทความครั้งต่อไป แล้วก็เอาแต่ละเรื่องเนี่ยมาถาม ChatGPT ต่อให้เขาเขียนบทความให้ผม วันนี้เนี่ยมาทำให้ดูเนี่ยเรื่องเดียวก่อนคือการคัดเลือกธีม แค่นี้มันก็สามารถที่จะแตกเนื้อหาออกไปอย่างมากมาย ผมก็จะใช้วิธีว่าผมก็จะถามต่อว่าอธิบายการเลือกธีมที่เหมาะสม ผมก็จะไปถามChatGPT บอกว่า อธิบายวิธีการเลือกธีมที่เหมาะสม WordPress ก็จะเลือกมาให้ ก็จะเขียนมาให้การเลือกธีมที่เหมาะสมก็มันก็จะมี ธีมที่ควรมีประสิทธิภาพ ใช้ CSS Java ที่มีประสิทธิภาพ อย่างเงี้ยมันดูแล้วก็ยังลึกๆอยู่ ยังเข้าใจยาก พอเอาไปทำเป็นบทความเนี่ยคนมาอ่านมันก็ยังเข้าใจยาก ผมก็จะถาม ChatGPT ย่อยไปอีกว่าธีมที่เหมาะสมที่บอกว่าที่มีประสิทธิภาพข้อ1เนี่ยที่ว่ามีประสิทธิภาพเป็นยังไง แล้วก็ข้อ 1.1 ผมก็จะมาถามต่อเอา 1.1 มาถามต่อว่าธีมที่มีโค้ดที่สะอาดและมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร ผมก็จะมาถามต่อว่า ผมก็จะถามว่าเขียนบทความ ผมก็จะบอกว่าเขียนบทความธีม WordPress ที่มีโค้ดที่สะอาดและมีประสิทธิภาพอย่างละเอียด ก็จะเขียนมาให้ธีม WordPress ที่มีโค้ดที่สะอาดและมีประสิทธิภาพเคล็ดลับในการเลือกธีมที่เหมาะสม เนี่ยมันก็จะบอกมา แล้วดูตรงเนี้ยแล้วก็จะเอาคำพวกนี้ไปทำหา keyword ดูว่าโอเคมีคนค้นหาอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนคำเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ให้ตรงกับ keyword ที่พูดเรื่อง keyword เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ SEO ผมจะทำ ในบทความต่อไป ผมก็จะถาม ChatGPT ChatGPT ก็จะออกจะมาอธิบาย ก็จะอธิบายว่า WordPress ถือเป็น CMS เรื่อง CMS ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอาไปเขียนบทความได้ ผมจะเขียนไว้สั้นๆ แล้วก็สร้างลิงก์ภายในเนี่ยไปหาในหน้านั้นได้ ผมจะแวะเรื่องลิงก์ภายในภายนอกนิดนึงเกี่ยวกับ SEO ลิงก์ภายนอก หมายความว่า จากลิงก์อื่นเข้ามาหาเรา อันนั้นเป็น SEO ที่ว่าสมมติว่าเว็บอื่นเขาดังอยู่แล้วเนี่ยแล้วลิงก์มาหาเราเนี่ย Google จะไต่ไปหาที่เว็บนั้นไปหาที่เว็บนั้นอยู่แล้วเพราะเขาดังอยู่แล้ว แล้วเขาจะไต่จากลิงก์นั้นเนี่ยมาหาเว็บเรา มันมี 2 ทางก็คือเราลิงก์ไปหาเขาและเขาลิงก์มาหาเรา แต่เราลิงก์ไปหาเขาเนี่ยมันก็มีผลน้อยว่าเกี่ยวกับ SEO แต่มันก็มีประโยชน์อยู่บ้างในการเชื่อม Spider หรือว่าไอ้ robot ของ Google ผมจะพูดในเรื่องต่อไปแล้วกันเกี่ยวกับ SEO ของเว็บ WordPress หรือว่าเกี่ยวกับลิงก์ภายในภายนอกมีประโยชน์ยังไง กลับมาเรื่องนี้ต่อ ก็บอกว่ารักษาโค้ดที่สะอาดคำอาจจะเป็นแปลกๆ ก็ต้องมาเขียนใหม่ การเขียนใหม่เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่อง keyword ที่จะมาแทรกในบทความต่างๆเนี่ยนั่นเป็นเรื่องจำเป็นที่ Google จะเอาไปประมวลผลโค้ดที่สะอาดถือเป็นเรื่องสำคัญอ่านง่าย อันนี้เนี่ยมันอาจคือเป็นเรื่องที่คนทั่วไปอ่านแล้วเนี่ยเข้าใจยาก แต่อย่างผมเนี่ยสามารถเขียนโค้ดได้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติม หรือถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็พวกนี้ไปถาม ChatGPT ต่อก็ได้ แต่ผมจะเอาไปแต่งใหม่เองตรงนี้โอเค ประสิทธิภาพของโค้ดธีมที่มีโค้ดที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้เว็บไซต์ทำงานได้ง่ายและรวดเร็ว ก็หลักๆสำคัญก็คือทำให้เว็บเร็วขึ้นหลักๆทั้งหมดนี่แหละก็ทำให้เว็บไซต์เร็วขึ้น แล้วก็มีความเข้ากันกับปลั๊กอินอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ คือมีความเข้ากันของปลั๊กอินถ้าอธิบายตอนนี้ถ้าผมอธิบายสั้นๆได้ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าธีมนี้พอลงปลั๊กอินตัวใดตัวหนึ่งเข้าไป หน้าตาเละหมด อันนั้นก็แสดงว่าไม่เป็นมิตรต่อปลั๊กอินต่างๆ รองรับหลายแพลตฟอร์ม อันนี้ก็มันน่าจะเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า responsive หรือการรองรับหลายแพลตฟอร์มที่เปิดทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งอะไรได้ทั้งหมด การอัปเดตสม่ำเสมอก็คล้ายๆกับว่าตรงนี้ต้องมีเจ้าภาพแน่นอน ไม่ใช่เขียนธีมแล้วก็ทิ้งไว้ให้คนดาวน์โหลด แล้วก็ไม่มีการแก้ไขอะไรเลย คือมีธีมชัดเจนแน่นอน โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของโค้ดที่สะอาด ผมก็จะก๊อปไปแล้วก็ไปวางเป็น 1.1 ผมก็จะทำไปเรื่อยๆไอ้ตอบสนองการตอบสนอง ตรงนี้เนี่ยภาษาไทยมันอาจจะงงๆ การตอบสนองคืออะไร จริงๆ แล้วคือ responsiveness เนี่ยมันก็คือการง่ายต่อการเปิดด้วยแท็บเล็ตด้วยมือถือด้วยคอมพิวเตอร์ของธีมนั้นๆ ผมจะเอาข้อ 2 ไปถามต่อว่าการตอบสนองเนี่ยเป็นยังไง ผมก็จะเอาไปถามต่อ อันนี้ข้อ 2 ข้อ 2 คือตอบสนองต่ออุปกรณ์ในการเปิดเว็บไซต์ เราก็มาดูเราก็มาถาม ChatGPT ในก็เป็น 2.1 ว่าChatGPT จะตอบว่ายังไง ผมก็จะหาดูบางทีเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็หัวข้อมันข้ามไป ผมใช้วิธีค้นหาบนหน้าจอว่าคำนี้มันอยู่ตรงไหน เขียนบทความธีมควรถูกออกแบบให้มีความเป็นไปได้ดีที่สุดกับหลายแพลตฟอร์มเช่นมือถือเช่นก็เขียนได้ดีทีเดียว ถ้าดูตรงนี้เขียนได้ดีเลย แทบจะไม่ต้องปรับแต่ง แต่ที่ผมว่าแทบไม่ต้องปรับแต่งเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องปรับแต่งเองบทความมาต้องปรับแต่งเองเสมอ ที่สำคัญของบทความนี่ก็คือเราต้องฝัง keyword สำคัญสำคัญที่เราต้องการกลุ่มเป้าหมายนั้นลงในบทความเสมอ ไม่งั้นมันเข้ามาหาเราไม่เจอแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเราก็ทำเงินกับมันไม่ได้เนี่ยก็ใช้ได้อยู่เลย แทบจะไม่ต้องแก้อะไรเลยสำหรับเนื้อหา เราก็มาทำหัวข้อที่ 2.2 ต่อ ทดสอบผลต่างๆ จริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วมันเหมือนกับมีอยู่แล้วในข้อรวมอยู่แล้วในข้อนี้ ถ้าผมอ่านแล้วเนี่ยตะกี้เนี่ย ChatGPT เนี่ยเขียนในหัวข้อที่2เนี่ยก็ไปอยู่ในนั้นแล้วด้วย ก็จะถามเพิ่มเติม ผมก็จะเอาหัวข้อนี้ไปถามเพิ่มเติมเพื่ออย่างน้อยเนี่ยเอา2บทความนั้นไป mix รวมกัน แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมในการที่จะเอาไปปรับแต่งบทความให้ดียิ่งขึ้น ผมก็จะเอามาถามต่อ โอเค ผมจะค้นหาเลยว่าทดสอบ เพราะผมหาไว้ก่อนแล้ว แล้วผมหาบนหน้าจอว่าผมทำไว้ตรงไหน ผมก็ก๊อปแล้วก็ Ctrl F แล้วก็มาวาง ก็คือตรงนี้ มันก็จะมาเจอข้อนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเราแยกเป็น2ส่วนบางทีเนื้อหามันจะเยินเยอะเกินไป คนเข้ามาอ่านเขาก็จะรำคาญแล้วเขาไม่อยู่ในหน้านั้นของเรานานๆ ถ้ามันเยินเยอะแล้วก็ผมจะเอา2บทความนี้จะมารวมเป็นอันเดียวกันเป็นข้อ2แล้วก็มาข้อ3ต่อข้อ3ปรับแต่งได้ อันนี้มันภาษาไทยบางทีอาจจะเข้าใจยากหน่อย ทีมควรมีการเลือก ผมก็จะใช้วิธีแบบเอา2อันเนี้ยมารวมกันเลยพอดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ใช้อธิบายคำเดียวได้ ผมก็จะก๊อปไป แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าผมถามกับ ChatGPT ไปยังเขียนบทความทีมในข้อ 3 ผมก็สั่ง ChatGPT ให้เขียนออกมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเขียนออกมาว่าธีม WordPress ที่มีตัวเลือกปรับแต่งที่สูงที่จะตอบสนอง เวลาเราเขียนบทความเราต้องเขียนแบบเป็นภาษาไทยหน่อย เพราะว่าอันนี้เราใช้ ChatGPT ที่เป็นใช้ภาษาไทยสั่งเนี่ยบางทีคำออกมามันจะออกมาแบบแปลกๆ เวลาคนอ่านเนี่ยบางทีทำให้เราเสียเครดิตได้ว่าอันนี้มันไม่ใช่เขาคิดได้2ทางว่าเราใช้ ChatGPT 100% แล้วก็อาจจะใช้บทความที่แปลมาจากต่างประเทศโดยใช้ Google Translate แล้วมันจะทำให้เสียเครดิตการปรับแต่งที่สูงพอที่จะตอบสนองต่อการทำเว็บไซต์ของคุณ อันนี้ มันเจนออกมาแล้วก็มาค้างอยู่ ผมก็ต้อง continue ต่อเพื่อที่จะให้มันเขียนให้ต่อให้เสร็จ ข้อ 3 ผมถามรวมจะไม่มี ข้อย่อย แต่ว่าพอถามรวมมันก็จะมาเจนแต่ละเรื่องให้อีก ก็โอเค ดูแล้วบทความก็ใช้ได้อยู่ เราก็แค่มาแทรก keyword แล้วก็ปรับแต่งให้เป็นภาษาที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายมากขึ้น Gutenberg Editor ดีเลยนะเนี่ย ถือว่า เขารู้ระบบ AI เนี่ยรู้ลึก ขนาดที่จะไปหาพวก Editor ต่างๆ มาใส่ แต่ บทความก็ไม่น่าจะเขียนเจาะลึกหรอก แค่อธิบายว่าอันนี้คืออะไร หรือถ้าลึกอีกทีหนึ่งก็ลิงก์ Gutenberg Editor ตัวนี้เข้าไปอีกบทความสั้นๆหนึ่งเพื่อจะทำลิงก์ภายใน เพราะว่าบางทีคนอ่านเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องรู้อะไรพวกนี้มากนะ รู้อยู่ว่ากลุ่มเป้าหมายคนมาอ่านWordPress เนี่ยมาอ่านบทความ WordPress เนี่ยเขาไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ที่จะต้องมาทำ Editor อย่างยิ่งใหญ่เขียนเว็บใช้ HTML5 ใช้ Java แบบซับซ้อน คงไม่ถึงขนาดนั้น โอเค ผมก็จะก๊อปไปอันนี้ไปเป็นหัวข้อที่ 3 ผมจะก๊อปไปทั้งหมดนี้ทั้งคำสั่งของผมด้วย แล้วก็ไปเขียนเป็นข้อที่ 3 เป็นข้อ 3 จะวาง เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันมาครบไหม ข้อ 3 โอเค ผมก็จะไปข้อ 4 ต่อข้อ 4 ระบบธีมของ WordPress WordPress Theme Standard ผมก็จะใช้คำถามว่า ผมจะเอาทั้งหมดเนี่ยให้ ChatGPT เขียนโดยที่ใช้ผมจะก๊อปมา คือถามคำถามเดียวเลย อธิบายไม่ต้องมาแยก 4.1 4.2 เพราะดูแล้วเนี่ย มันเป็นเนื้อหาเดียวกัน แล้วก็ใช้คอมมาขั้นหน่อย ว่ามันเป็นคนละเนื้อหาที่จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ คือมันเหมือนกับรายหัวข้อให้ ChatGPT แยกหัวข้อมา เราแยกหัวข้อให้ ChatGPT อัปเกรดและป้องกันถูกอธิบาย บอกว่าเขียนใส่คำพูดให้มันหน่อย เครื่องหมายคำพูดให้มันหน่อย ก็บอกมันว่าอย่างละเอียด เขียนได้ดีเลย มีการอธิบายว่า WordPress Theme Standard คืออะไร มาตรฐานสำคัญของ WordPress Theme ใช้ได้เลย Customize API ใช้ได้เลย มีอ้างถึงการใช้ Edit ของ Google Word ผมก็จะ continue ต่อ ให้มันเจนต่อ วิธีการตรวจสอบมาตรฐาน WordPress Theme ได้ดีเลย เขียนออกมาค่อนข้างดี ผมก็จะไปใส่ข้อที่ 4 ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวจะยาวเกินไป อันนี้เอาเป็นแนวความคิดแล้วกันว่าผมทำอะไรกับสิ่งนี้ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวถ้าผมทำให้ดูมันก็จะเสียเวลาไปเปล่าๆ จริงๆมันก็ซ้ำๆกัน เอาเป็นว่าผมจะทำงานของผมให้จบ สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ